สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอบู๋คุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับอันดับแรกต้องไปเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมถามว่าทีมชาติไทยได้แชมป์ซูซูกิคัพหรือที่เมื่อก่อนเรียกว่าไทเกอร์คัพอาเซียนคัพเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับเอาชนะทีมใดคำตอบก็คือทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเราเอาชนะเขาได้ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อสิบปีที่แล้วพอดีเลยก็คือปี สองพันสอง ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับเมืองทองยูไนเต็ดครับแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกมีคิวอุ่นเครื่องก่อนจะเปิดฤดูกาลนะครับโดยเชิญทีมชั้นนำจากยุโรปจากประเทศฮอลแลนด์มาเลยนะครับนั่นก็คือ พี เอส วี Eindhoven คำถามง่ายมากครับถามว่ากุนซือหรือผู้จัดการทีม พี เอส วี Eindhoven มีชื่อว่าอะไรทราบคำตอบแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตหนึ่งจากศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังนะครับนั่นก็คือคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับคอนเสิร์ตนี้เล่นไม่จบล่มกลางคันซะก่อนเพราะว่ามี เรียกว่ามีเด็กนะครับมีเยาวชนหรือเรียกไม่ถูกนะเป็นวัยรุ่นโง่ๆดีกว่าตีกันนะครับตีกันอาศัยสถานที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นลานประลองฝีมือประลองความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเองคอนเสิร์ตก็เลยต้องล่มกลางคันวันนี้นะครับผมเชิญหัวโจกของนักเรียนเยาวชนหรือที่เรียกว่าวัยรุ่นโง่ๆที่เขามาตีกันนะฮะเอาหัวโจกมาเลยสองฝ่ายเลยนะครับว่ามาตีกันเพื่ออะไรมันต้องการอะไรวันนี้เราเรียกว่า มาเจาะใจกันมาเลยนะครับว่าเหตุผลอะไรเขาถึงใช้เวทีคอนเสิร์ตใช้ลานคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นที่ ประลองความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเองแต่ที่สำคัญครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นพิธีกรร่วมนะครับก็คือคุณแมวเพชรนั่นเองครับสวัสดีครับคุณแมวเพชร
สวัสดีครับคุณบอบูผมดีใจนะฮะ
ครับ ฮะ
ได้เล่นเป็นตัวเองบ้าง
ก็ได้เล่นเป็นตัวเองประจำ
อ่าประจำประจำแต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้เล่น
ฮะฮะ ไม่ได้นี่ไม่ได้เล่นนะนี่ผมให้มาเป็นพิธีกรร่วม
เอาได้ครับ
อ่าที่ผ่านมามัน
คือ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
ครับ
เราสองคนก็อยู่สถานที่หนึ่งแล้วก็มีน้องที่ไปดูคอนเสิร์ตนี้เขา
ครับผม อืม
โทรมาบอก
เขาโทรมารายงาน
อ่า
นะครับ
รายงานว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เออ
ฮะรายงานว่า มีเหตุการณ์
มีการตีกันแล้วก็คอนเสิร์ตล่ม
ตีขึ้นครับ
เราก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
เสียใจกับเขาด้วยนะเขาต้องลงทุนมาเยอะอะนะ
ครับ อืมแล้วมันน่าจะหมดสมัยไปแล้วนะครับเพราะว่า
ถูกต้อง
มันล้าหลังอ่ะ
ใช่
นะครับตีกันอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือไอ้อย่างนี้มันสะท้อนเห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างนะฮะ
ก็อย่างที่เจ้าของคอนเสิร์ตเขาบอกนะผู้ใหญ่ก็โง่อยู่แล้ว
ครับ อ่า
เด็กๆก็ยังไปโง่
แต่ผู้ใหญ่นี่โง่จริง
โง่ใครใครฮะ
ผู้ใหญ่อะ
<laughs> วันนี้คุณแมวเพชร
ครับ
ผมเลยเชิญมาหัวโจกมาสองฝั่งเลย
คือหัวหน้าใหญ่ของทั้งสองฝั่งที่ตีกันในวันนั้น
ถูกต้องเป็นคนที่บงการเป็นคนที่บัญชาการทัพเลยตีกันทำไมวันนี้เดี๋ยวเรา
ครับ ก็ดีเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องตีกัน
เราเรียกเขามาเปิดใจเลยดีกว่า
อ้าวดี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 
นะครับท่านแรกนะครับมาจากช่างกลปลาวาฬนะฮะ ปีเตอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เนี่ยอ่านั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเนาะ
อ่า
เนี่ย
เออรู้แล้วนั่ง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 โอ้โหนะฮะไอ้นี่แต่งตัว อย่างนี้ฮะเด็กช่างกล
ก็ต้องใหญ่ๆไว้ก่อน
เอาใส่เสื้อคลุมโคลง
เราจะได้แบบ
อืมแล้วใส่แว่นใส่หมวกทำไมไม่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 อายอายหน้าตัวเองทำไมไปปิดบังทำไม
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวออกไปโจทย์เห็น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคู่ดิเจอมันจะไม่ดี
ทำไงได้ ใช่ ใช่ฮะ
นะครับ
ส่วนคุณปีเตอร์ไข่ใหญ่มากนะครับนั่งทางขาขนาดนั้น
ไม่ได้ไข่ใหญ่ฮะ
ครับ
ศักดิ์ศรีมันใหญ่ฮะ
ไม่ได้ใหญ่อาจจะบวมหรือหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับเอาเอาเดี๋ยวเราพักตรงคุณปีเตอร์ตรงนี้ไปก่อนช่างกลปลาวาฬนะ
อ๋อ ปาวาดอีกโอ้โหชื่อช่างกลน่ารักนะ
ครับผม
อีกอีกช่างกลหนึ่งนี้ช่างกลอะไรฮะ
อ่าอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งเป็นหัวโจกมาจากเทคนิค
อ๋อเทคนิค
เทคนิคนะครับเทคนิคหมีแพนด้าครับแจ็คกี้ครับ โอ้โหเชิญเชิญเอาดูเดิน วันนี้แต่งตัวจัดเต็มเลยฮะจัดจัดเต็มเลยการแต่งตัว
เฮ้ยดูแล้วคล้ายๆลัมโบ้ภาคสามเหมือนกันนะแต่งตัวอย่างเงี้ย
หน้ามันคุ้นนะเนี่ย
โอ้อ่า
หน้าคุ้น
โอ้โหไอ้นี่ไข่ใหญ่กว่า
หรือมึงยาว
อ้าว
อย่าไม่เอา
อ้าว
เฮ้ย
หรอกหน้ามึงหน้ามึง
หรือจะเอา
เฮ้ยเฮ้ย
คุ้นมากเลย
นี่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 ใจเย็นใจเย็น
นี่นี่นี่ออกรายการทีวีเออนี่
รายการทีวีคนดูเยอะ
เออไม่วันนั้นไม่ได้ฟังพี่ปูเขาตอนที่ตีกันเนี่ยพี่ปูเขาพูดบนเวทีเขาบอกว่าเชิญออกไปบอกเนี่ยเขาตบมือออกไป
อืม
ออกไหม
ไม่ออก
อ่ะ
สั่งการน้องอยู่สั่งการเด็กมันอยู่
แจ็คกี้บอกลูกลูกสมุนออกไหม
ไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าอะไรมันเริ่มขึ้นไปแล้วมันต้องทำให้จบ
อ๋อฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ก็ถ้าจบแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ออกอ่ะ
อ
แต่ว่าพืวกมันต้องเก็บศพพวกมันกลับไปด้วย
ม โอ้โห นะครับ
ปากดีเนี่ย
อ้าว นะฮะเขาเขาฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องคุณปีเตอร์
ไม่ฟังไม่ฟังอะไรเลย
ไม่อ๋อไม่ฟังด้วย
ไม่ฟังด้วย
ที่โรงเรียนไม่ได้สอนไม่ได้สอนสั่งเลยครูไม่ได้อบรมสั่งสอน
ฟัง แม่จ้างไปเรียนไงไม่ได้สนใจอะไร
อ๋อนะฮะ อืมแล้วที่บ้านคุณแม่เพชรพ่อแม่ได้อบรมสั่งสอนบ้างไหมฮะ
อบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีฮะ
สั่งดีนะแล้วก็เติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ฮะ เติบโตมาเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
อย่างคุณแม่เพชรมีบุตรอยู่สองคนก็
อ่ะฮะก็
เลี้ยงดูอย่างดี
เลี้ยงดูอย่างดีฮะ
อืม
ก็ขอให้ค่าขนมวันละสองบาททีเวลาไปเที่ยวก็ติ๊บเด็กห้าร้อย
ให้ลูก <laughs> คนละเรื่องละ แจ็คกี้
ครับ
อาจารย์ที่โรงเรียนได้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 อบรมบ้างไหมว่ามันไม่ไม่ควรจะทำอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับสนิมสังคมเป็นขยะสังคมอย่างเงี้ย
ก็ไม่เห็นจะเข้ามาสอนเลย
เออ
ก็ไม่เห็นจะได้เข้ามาสอนเลยอาจารย์
เออโอเคก็อาจารย์ก็ไม่ได้เข้ามาสอนด้วย
ก็วันๆก็มัวพามาช้อปปิ้ง
อืม
เดี๋ยวก็ไปดูงานที่นู่นที่นี่
เออ
เออทิ้งเด็กไว้อาจารย์นี่เหมาเครื่องบินเหมา
เวลาพูด
รถไปกัน
พูดกับผู้ใหญ่นี่มีหางเสียงหน่อยตะกี้
อืม
โว้ย
เออ <laughs> นี่อะไรของเขาเนี่ยเด็กพวกนี้นี่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะคุยยากนะคุณคุณแม่เพชร
เขาโตมาในประเทศไทยหรือเปล่า
ก็น่าจะโตมาในประเทศไทยอาจสังคมสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะวันนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นนี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ไม่ใช่เป็นโตในป่านะพวกเนี้ย
มันเต้นผิดระเบียบ ฝั่งนู้นเนี่ย
จุดจุดเริ่มต้นคุณแมวเพชรฝั่งนี้เต้นผิดระเบียบคุณแมวเพชร
เออไม่น่าเชื่อว่าเหตุผลแค่นี้เขาคงจะเต้นกวนโอยจริงๆอะมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองให้สาธิตดูนะครับเต้นผิดระเบียบเป็นยังไงนะครับช่างกลอ่านะดู
อยากจะเห็นละ เออ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดูอยู่ โอ้โห
อืมนี่นะครับผิดระเบียบนะครับอันนี้จากเทคนิคหมีแพนด้านะฮะ โอ้
โอ้โห
โอ้โห อ๋อมีดึงธนูมีดึงธนูมีดึงธนู
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
อ๋อนี่เชิญชวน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  โอ้โห
เออ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
โอเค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 
แกแก
อ๋อโอเคโอเคนี่นี่คือเห็นแล้วทนไม่ได้เลย
โอ้โหขึ้นขึ้นเลย
ขึ้นนิดๆฮะ
ขึ้นเลยเห็นถ้า แค่มันเดินมาก็ขึ้นแล้ว
อืมอืมเขาบอกเห็นแล้วขึ้นนิดๆนะฮะก็ขึ้นจริงๆอ่ะเพราะว่าผมผม
อืม นะมันดูดนะ
ดูดดูดดูดอวัยวะเบื้องล่างคุณเขาบอกคุณเต้นผิดระเบียบแล้วเขาล่ะ
อืม
พวกมันเนี่ยนะ นอกจากมันจะเต้นผิดระเบียบแล้วนะหน้าตาพวกมันนะยังผิดระเบียบด้วย
ทำไมเสียงมึงต้องโหดด้วยวะ
เออ
ฮะพูดมันดีๆก็ได้โอ้
เออ ทำดูหนังไทยมากเกินไป
เฮ้ย
มึงต้องหนังไทยมากวะ
อ่าแล้วมันแล้วมันผิดระเบียบยังไงไหนไหนไหนช่วยช่วยสาธิตหน่อยนะฮะคุณ
เออ เอาเอาเพลงมาเลยดีกว่าเดี๋ยวให้มันดูมันเป็นไง
อ่าจัดไป โอ้โหนี่จุดติดทันทีจุดติดทันที โอ้ อ๋อ อ๋อนี่เชิญชวนเชิญชวนเชิญชวน อ่า อ๋อเออเออเอาแล้วเอาแล้วคุณแม่เวทเอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้วเออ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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
พอก่อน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 
เฮ้ย เฮ้ย
พอก่อน พอ คุณแม่เวทไปห้ามหน่อยแม่เวทไปห้ามก่อนคุณแม่เวทไปห้ามก่อน
เฮ้ยมามาเร็ว ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันตีเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น้
โอ
ไอ้นี่มันมันเหมือนนะ
เหมือนนะเหมือนเหมือนตีเหมือนกับมันโกรธแค้นกันจริงๆแต่ว่าเอารายการเราบังหน้าเออ
เออเหมือนเหม็นเหมือนเหม็นหน้ากัน เหมือนเหม็นหน้ากันนะครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้บอกให้ประชันกันสักครู่หนึ่งก่อนมันใส่กันเลย
ใส่กัน
ไม่มีประชันกันเลยโอเคนะเดี๋ยวเราไปพักชมถึงเรื่องใจกันสักครู่เดียวก่อนนะครับ ชม สองของรายการนะครับผมอยู่กับคุณแมวเพชรวันนี้เป็นพิธีกรร่วมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทางด้านซ้ายด้านขวาของเราก็เป็น
ครับผม
เปิดได้ไหม
หัวโจกของทั้งสองสถาบันที่นัดไปตีกันที่งานคอนเสิร์ตของคุณปลู
อืม ครับ
นะครับอืมถ้ามาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกยังไงครับวันนั้นรู้สึกรู้สึกผิดบ้างไหมสรุปแล้วเนี่ย
มัน
เขาไปเขาด่า
มันนะมันนะ
อ๋อ
พูดตรงนะ บัตรสองร้อยเนี่ยได้ออกทีวีด้วย
อืม
อ๋อได้เขาเรียกว่าได้ประกาศศักดา
มีใครก็ทำ งานประกาศสัปดาห์
แล้วรู้ไหมว่าเขาลงทุนไปเป็นล้านๆไปทำเขาเสียหายเนี่ย
ก็บัตรมันถูกก็สบายไง
คนคนอื่นเนี่ยคุณแจ็คกี้คนอื่นเนี่ยบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้มาตีกันเนี่ยเขาอยากมาดูคอนเสิร์ตพี่ปูเขาไม่ได้ดูนานเขาก็ขับรถมาจากบ้านเขาต้องไปลางานเขาต้องไปนู่นไปนี่คือพูดง่ายๆว่ามันก็วุ่นวายกว่าทั้งมาดูแล้วเราทำอย่างเงี้ยโดนประจานไปทั่วรู้สึกรู้สึกผิดไหม
คือณช่วงเวลานั้นน่ะ อะดรีนาลีนมันพุ่ง
ท่านผู้ชมครับเรามีแขกรับเชิญนะฮะอีกสองท่านด้วยกันนะครับนอกจากสองคนนี้แล้วนะครับท่านแรกนะครับเป็นนักวิชาการพูดง่ายๆว่าเป็นอาจารย์
ครับ อาจารย์นี่คนนี้ดังนะดรหยันไง
เป็นอาจารย์สอน อาจารย์ยันอาจารย์ยันนะครับอาจารย์ยันวอยุนแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรีเป็นคนที่ไปชมคอนเสิร์ต
อ่าอาจารย์หยันอ่า ครับ ฮะ แม้
แล้วก็อยู่ในงาน
ดูแล้วเหมือนเป็นผัวเมียมากกว่านะฮะ
<laughs> เอาละครับขอเชิญอาจารย์ยันวอยุนนะครับแล้วก็น้องเกียวครับเชิญครับเชิญนั่งเลยครับมาครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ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 คุณรายการเรางบน้อยนะฮะเอานั่งนั่งนั่งอ่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอ่า
มามาครับ
โอ้ดูจานหยันแต่งตัว
อ่าอาจารย์ยันอาจารย์
โอ้จาน
นั่นยัง
ยัน
เอาเสื้อใส่กางเกงด้วยโอ้
นั่นยัง
อาจารย์ยัน
สงสัยต้องขยายโต๊ะเลย
อ่าโอ้ยเรียงเบียดกันจริงนะคุณแมวเพชร
โอ้โห ให้ดูแล้วเหมือนปลากระป๋องว่ะเฮ้ย
โอ้โห เออนะครับคุณเคียวดีกว่าเริ่มที่คุณเคียวก่อนวันนั้นไปไปชมคอนเสิร์ต มันยังไง
คือหนูชอบมากหนูไปตั้งแต่บ่ายสาม
ออกไปร้อนตั้งแต่บ่ายสามเลยแดดร้อนเลย
หนูดูทุกวงอ่ะหนูเซ็งทุกวงรอวงพี่ปูคนเดียวเลยอ่ะ
เออแล้วพี่ปูปรากฏเล่นได้แค่
สามเพลงอะคุณมาบู
สามเพลงเท่านั้นเองเพราะอะไรนะ
อีสองตัวเนี้ย
เออ
ไอ้นี่ไอ้หมวกแดงนะ
เออ
ไอ้นี่อ่ะ
เห็นเลยเห็นเลย
เออทำมันทำไม
ไม่อ่ะ
มันไม่ เงี้ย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 
เออ แล้วก็เป็นจุดชนวน
จุดดิไอ้อีกคนนึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
ก็ฟังเพลงก็ฟังไปดิมายุ่ง
อืม อ่า
ก็อดดูอะไม่รู้หรอกว่าชอบพี่ปูอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
เออ
นี่นะครับนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านคุณมาเพชร
เดือดร้อนดิเออเขาเสียเงินเสียทองเขาเสียเวลามาดู
นะครับ
ไม่ถ้าพูดอย่างเงี้ยต้องเข้าใจผมบ้างนะผมมาอึดอัดมานาน
อืม อืม
คอนเสิร์ตแต่ผมไม่ค่อยได้ไปดูมาขนาดไหนบัตรพันผมไม่ได้เข้าไปตีหรอก
อืม
ไอ้อย่างบัตรราคาอย่างเงี้ยมันได้โชว์หน่อย
เอาเขาให้ตีหรือไงเขาไม่ให้ฟังเพลง
โอ้ ไม่ได้
เออเขา
น่ะ
สนใจ
ให้มาเขาให้มาฟังเพลง
นี่ เดี๋ยวเอลตันจอห์นมาไม่ไปตีอะตอนนั้นอ่ะเออ
เออ
ไม่รู้จักหรอก
เอางี้ดีกว่ามาถามท่านอาจารย์ยันดีกว่า จากที่ศึกษามาพฤติกรรมของเยาวชนหรือวัยรุ่นโง่ๆพวกนี้เนี่ยทำไมก็ถึงตีกันนะฮะ
เอ่อตามหลักวิชาการเนี่ย
ครับ
มีการวิจัยมานะครับ
อืมฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กประมาณแบบสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของที่โตขึ้นมาแล้วตี
ครับ
มีปัญหาเรื่องตีกัน
อืม
ต่างสถาบันอะไรพวกนี้นะครับ ก่อความปัญหาให้ชาวบ้านนะครับ
ครับ
เกิดจาก บิดาครับ
อื
บิดาเนี่ย
ม
ล่วงละเมิดทางเพศ
อะไรนะ อะไรนะ
นี่ตอนแรกตอนแรกพูดมาก็ดี
ดูจากพฤติการนั้นเนี่ย
ครับ
ไอ้สองคนเนี้ย
อืม
น่าจะคลอดมาจากทวารหนักนะครับ
โอ้ยคุณอภิษ
เฮ้ย
เขามีแต่
อาจารย์เขามีแต่ข้อทางช่องคลอดนะ
หรือไม่ก็ต้องผ่าออก
เออ
อันนี้อันนี้คือเบ่งออกมาทางรูทวารหนัก
ใช่ครับ
อืม
สมองได้ติดเชื้อ
อ๋อเลยเลยปนเปื้อน
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะรูทวารหนักเนี่ยเป็น
นะครับนะครับนี่
ถึงว่า
อุจจาระอะไรอย่างนั้นอื
อ
ม
มนะฮะ
นี่ไอ้นี่นะคุณบอบูวันงานอะเปรี้ยว
ครับ อืม
เปรี้ยวมาก
<laughs> โอ้นะครับ
ถึงว่าเหม็นขี้ผม
นี่ นี่ถามจริง เราเราตีกันเนี่ยอย่าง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 น้องเกียรติเขาเป็นคนดูเงี้ยเขาเป็นสุภาพสตรีเงี้ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นแก่ใจเขาเลยไม่ได้เอาใจเขาไปใส่ใจเราเลย
ใช่เพราะวันนั้นมีคนโดนลูกหลงด้วยนะ
เออ
หนูก็โดน
ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายแข็งแรงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ใครบอกมึง
อ้าวฮะ อ่าคือพูดง่ายว่าจะโชว์หญิง
เราก็แสดงความแข็งแรงของเราเนี่ย
เฮ้ย วันหลังไม่ต้องตีไอ้ปีเตอร์หรอกตีไอ้นุ่นนี่แหละ
เออปีเตอร์ทำไมคู่นี้คุณเขาต้องทำเสียง อะไรอย่างนี้ด้วยผมไม่เข้าใจ
ดูหนังไทยรุ่นเก่ามากเลยเปล่า
อ๋อดูพวกดามดัสกรพวกอะไรอย่างนี้ไป
เออ
สมบัติเมธานี
เฮ้ยคุณทำไมต้องพูดอย่างนี้วะ
เออเออ เออทำไมทำไมคุณแจ็คกี้ต้องทำเสียงนี้ด้วยครับ
เออ
เออผมไม่มีไวเลสครับ
อื
เลยต้องใช้เสียงมันก้องๆมันจะได้เข้าใหม่
ม อืม
รายการงบน้อย
อืม
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ผอ.ลานทำเรื่องเบิก
<laughs> ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ <laughs> มันยังไงมัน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 หาจุดมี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 ทางไหมมีทางไหมที่จะสงบศึกกันคือคือไม่ไม่
ไม่เท่าไหร่ คือ
เออ
ตีกันเนี่ยมีทางไหม
มีไหม
คือ ก่อนที่ผมจะเข้ามารุ่นพี่ของมันก็ตีผม
อืม
พอผมเข้ามาผมเจอมันผมต้องตีมันก่อนอ่ะ
อืมจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสองคนนี้เขาไม่ได้มีเขาได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
ไม่ได้โกรธแค้นกันโดยตรงนะ
คือแค่แค่อยู่ต่างสถาบันกันเท่านั้นเองใช่ไหม
เออ
ใช่
คือคือเราสามารถนี่คือเป็นกฎกฎเหล็กของของผู้ช่างกลของผู้อาชีวะหรือยังไง
ถ้าทำมาตั้งนานแล้วมีรุ่นพี่ผมก็บอกว่าสอนมาอย่างนี้มันก็ดูมันโง่ๆดีชอบไง
อืม เออคือคือพูดง่ายว่าถ้าเขาเดินมาคนเดียวก็ถ้าเขาต่างสถาบันก็รอดเลย
แต่เขาเดินมาคนเดียวจะเหลือเหรอคุณบาบูคุณคุณก็ทำโหเดินแล้วตัวเปรี้ยวเหม็นอย่างนี้ด้วยผมว่า
อื ม โอ้โหนะฮะแล้วทำไมทำไมถึงเขาบอกเขาว่าคุณตัวเหม็นตัวเปรี้ยว ฮะ
เขาบอกว่าผู้หญิงชอบฟีโรโมนไง
ฮะ
เนี่ยไม่เคยมีใครบอกมาหรอก
กลิ่นตัวผู้ชายเป็นฟีโรโมนอย่างดี เขาบอกผู้หญิงชอบ
อะไรของมึงฟีโรโมนอะไร อะไรฟีโรโมนอะไรจานหยันนี่ยังไงฮะเนี่ยนี่จานหยันช่วยวิเคราะห์นิดนึงอะไรฟีโรโมน อะไรเขาพูดอะไรของเขาเขาเขาไม่น่ารู้เรื่องพวกนี้นะ
นี่เป็นอาการของคนที่ติดเชื้อทางสมองนะครับ
ครับติดเชื้อทางสมอง
ข้อทางรูทวารหนักก็ไงนะ
นะครับมันมีวิธีแก้ไหมฮะอาจารย์ครับ
อืมตามหลักวิชาการมันต้องฆ่าทิ้งอย่างเดียวครับพวกนี้
โอ้โหนี่ มัน มันมันก็น่าจะมีวิธีอย่างอื่นที่มันประนีประนอมเออมีประนีประนอมไหมอย่างอย่างเช่นตอนนี้เขามีออกกฎนะบอกถ้าตีถ้าหลุดมาอ่าสถาบันไหนตีกันนี่เขาปิดไปเลยนะอะไรแบบนี้หรือหรือใช้ชุดเดียวกันไปเลยตั้งชื่อเป็นสถาบันเดียวกันไปเลยจะได้ไม่ต้องตีกันมีจะจะจะได้จะ
มีอะไรที่เบากว่านี้ไหมเอออาจารย์ เออ เออใช่
มันก็แบ่งห้องกอห้องขออีกอะ
ได้ไหม เออก็ตีกันเอง
มันก็ไปตีกันอีกอ่ะ
ทำไมต้องตีกันในงานคอนเสิร์ตส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพื่อชีวิตพวก
ใช่
คาราบาวพวกคาราวานพี่ปูพี่ทำไม
ก็ เอาจริงๆนะทุกเอตันจออะไรผมไม่เห็นเขาตีกันเออพี่เบิร์ดเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
เอ่อพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเนี่ยไม่ไม่ตีกัน
ดนตรีมันเร้าใจไงล่ะ
นี่เป็นอะไรมากเลยเนี่ยคุณยันเขาเป็นอะไรฮะ
โคตร โคตรรำคาญเลย
เออเขาเป็นอะไรวะเนี่ยนี่เกี่ยว
เนี่ยคุณบะหมูก่อนหนูมาหนู
ฮะ เออ
เปิด YouTube อะ
ครับ
เพลงช้าไม่ยังตีกันอะ
อ๋อเพลงช้าก็ดิ้นได้
เพลงช้าไม่ยังตีกันเลยคุณบะหมู
เพลงช้าก็ดิ้นได้แล้วก็ตีกันได้
สมองมันไม่มีเลยอะ
อ๋อนะ
นี่เป็นข้ออ้างเลยว่าเพลงมันดนตรีมันดังเพลงช้าๆยังตีเลยแจ็คกี้
เพลงช้ามันก็ตีกัน
โอเค
เห็น
อ่า
ก็คือเคยเคยดูหนังป่ะเวลามันยิงกันแล้วจะเป็นภาพสโลว์
โอเคโอเคตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาหานะครับวิธีแก้ไขทำอย่างไรเนี่ยทั้งสองสถาบันทำอย่างไรเนี่ยช่างกลถึงจะเลิกตีกันนะครับเราจะมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็อย่างที่ผมเรียนไว้ให้ทราบนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองหาวิธีแก้ไขดู นะครับว่ามันมันทำยังไงประเทศไทยถึงจะไม่มีวัยรุ่นโง่ๆแบบนี้
หนูว่าพวกมันไม่มีสมองอ่ะ
อ่า
แก้ไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่น่าจะแก้ได้ใช่ไหมนี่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 คือความคิดของ
คือทุกครั้งก็เป็นแบบนี้หนูไปดูทุกคอนเสิร์ตเลย
ครับ อืมไปดูคอนเสิร์ต
มันก็ตีกันอ่ะ
ก็เจอกันตลอด
เพลงช้าเลยอ่ะเมโลดี้
อืมอืมอืม
คือ
นิ่งๆเลย
อืมอืม
แต่จริงๆไอ้เรื่องตีกันเนี่ยนะผม
มันก็ตีกัน
ฮะ
ผมว่ายังยังรู้สึกว่ายังไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาไปตีแล้วไปทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเนี่ย
อ๋อ
วันนั้นอ่ะหนูโดนจับตูดด้วย
ครับ อ้าว
ตอนมีคนช่วยหนูออกมา
อ๋อนะฮะ
นี่ยังมีคนจับอีกเหรอ
แล้วแล้ววันนั้นเกลเกลดิ้นไหมฮะ
โอ้ยกระจาย
เออนะดาว music มาครับ music มา เออเออ อ่านะนะโอ้สุดยอดเออ
คุณระบุเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ เออ ดูท่าดูท่าอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะข้ามาคุณแม่เพชร
อะไรวะ
เฮ้ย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 พอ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 
เฮ้ย พอพอเดี๋ยวกัน
โอ้โห
เฮ้ยแยกแยกแยก
โอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้
เนี่ย
นะฮะ
วันนั้นก็แบบนี้เลยอีหัวแดงอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน
ไม่และนี่นอกบทด้วยเนี่ย
นี่เขาบอกว่า เมื่อกี้ตอนตอนเบรกแรกของเราเนี่ย
เออ
คือต่างฝ่ายต่างบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเต้นผิดระเบียบ
ใช่
นะครับผมดูแล้วท่านผู้ชมทางบ้านที่ไม่รู้อีโนอีเหน่ก็ผิดระเบียบกันนะ
คือเหมือนกันคุณบอบูแต่ลึกๆแล้วนี่ผมอยากจะเห็นอาจารย์หยันเต้นกันเนี่ย
ครับ โอ้โหคุณแม่เพชรพูดเป็นเล่นอาจารย์มีอายุมากแกต้องรักษาภาพพจน์ลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะใช่ไหมอาจารย์
อ๋อครับครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองเดี๋ยวเขาจะเสียในความเชื่อมั่น
เออ เออ
เออ
ในตัวของอาจารย์
ก็เป็นด็อกเตอร์ด้วยเออ
เออความศรัทธาก็พังหมดสิเป็นเป็นอาจารย์แล้วไปเต้นกันเองเหมือนพวกช่างกล
อ่า ใช่
ใช่ใช่นะครับ
เออ
ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะขาดความนับถือกันเลยนะ
ใช่
อ่า
อ๋อ
อืม
เสียภาพพจน์ เสียภาพพจน์
เดี๋ยวเดี๋ยวจานใจเย็นใจเย็นจานเออ
เสียภาพพจน์เสียภาพพจน์
เป็นถึงด็อกเตอร์
เอาเฮ้ยเอาเอาเอาอะไรไปจานไปไหนอ่ะ เอาเอาเอาเฮ้ย
อ่าแล้วไอ้
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วโอ้จานเสียภาพพจน์หมดเลยโอ้โห โอ้เอาเอาเอา โอ้นี่อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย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 พอพอพอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ
พอแล้วต้าพอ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 
แม่งมึงหลายดอกกันนะเดี๋ยว
พี่พอแล้วพูดได้
อะไรเนี่ยอาจารย์เต้นก็ยังมีเรื่องอยู่เนี่ย
หรือจะเอา
อ่า
เฮ้ยได้เสมอว่ะ
อ่านั่งก่อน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 โอ้โหพวกข้อทางรูทวารหนักนี่คุณแม่เพชรได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยเส้นมันกระตุกแล้วมันก็โอ้
ฮะ เออ ทำไมเป็นอย่างนั้น
เออ
มันเหมือนกับว่าพอได้ยินเสียงเพลงแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะ
ทำไมทำไมทำไมเมื่อกี้ก็ไม่เห็นกระทบกระทั่งทำไมทำไมต้องต้องอะไรคุณคุณปีเตอร์คุณคุณ
ผมบอกแล้วมันเต้นผิดระเบียบผมไม่ชอบคนมาเต้นอย่างนี้ใส่หน้าผม
อ๋อ มันแล้วที่ที่พี่ปูเขาบอกว่าก็เก่งจริงก็ออกไปตามข้างถนนอะไรเงี้ยไม่ไปอ่ะ คุณแจ็คกี้ทำไมไม่ไปอ่ะ
ผมเต้นของผมอยู่ดีๆมันอ่ะมาทำให้นิ้วนิ้วชงนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางอะไรของมันอยู่นะ
ไม่เขาถามคุณว่าทำไมเต้นนอกถนนแล้วถึงไม่ไปตีนอกถนน
เออตอบคำถามตรงคำถามนิดนึง
เออ
ไม่มีคนดูไง
อ๋อ
ไม่ดังไง
อ๋อคือพูดง่ายๆว่า
เออ
แล้วใครจะรู้กูเจ๋ง
อ๋อคืออ่ะสรุปนะครับท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่คุณแจ็คกี้พูดนี่มีสาระนะคุณแบบเพชร
อืม ถูกต้องใช่
พูดง่ายๆเลยคือการกระทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าทำถ้าทำอยู่ที่บ้านถ้าตีกันที่บ้านสองคน
ครับ ไม่มีคนดู
ไม่มีใครรู้
ใช่
มันมันมัน
มันไม่เท่ไม่สะดุด
มันไม่ มันก็เหมือนกับว่าที่คุณปีเตอร์ทำเนี่ยอยากให้คนรู้สึกว่าโอ้โหคุณพี่เท่จังเลย
หนูไม่เห็นรู้สึกเลยอ่ะ
พี่เจ๋งว่ะพี่สุดยอดเออได้ถามถามสาวๆดีกว่า
หนูเป็นคนแบบ
อืม
คนเราคนเหมือนคนดูนะ
ฮะ
หนูไม่เห็นรู้สึกเลย
เขานึกว่าเขานึกว่าตัวเองเจ๋งแน่เนี่ย
มึงถามกูมั่งเปล่ากูเปล่า
เออ
ไม่เอาไงง่ายๆ
อ่ะ
เออ
กลับบ้านมีเรื่องคุยอะเฮ้ยกูไปล่อมาแล้วมาแจงมากูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะจัดงานอะไรใหญ่โตไม่สน
เออ
เคยถามคนข้างๆไหม
ถามทำไมไม่ต้องถาม
เนี่ยคนโง่ชอบคิดไปเอง
เออ
อืม
ใช่ครับพวกนี้
อืม
คือปัญหาพวกนี้มันเป็น ปลายเหตุนะครับสองคนนี้
อืม อืม
เราต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ
อืมยังไงฮะ
ปิดคอนเสิร์ตเลยครับ
คือไม่ต้องมีคอนเสิร์ตเพราะว่าถ้าเขาได้ยินเสียงเพลงแล้วมันก็จะตีกัน
ใช่
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะก็วิธีแก้ปัญหาของนายอาจารย์หยันก็ง่ายๆนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปปิดสถาบันที่ไหน
ครับ อืม
ปิดคอนเสิร์ตไปเลยหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดง่ายว่าต้องเข้มงวดมากกว่านี้มีคอนเสิร์ตก็พยายามอย่าเอาคือคัดกรองหน่อย
อืม
นะฮะอย่าเอาพวก
อืม
ขยะสังคมพวกนี้เข้าไป
จารย์จบด็อกเตอร์มาจากไหนเนี่ยวิเคราะห์ดีจริงๆนะอ๋อ
ต้องได้เลยครับ ต้องปิดอย่างเดียวนะครับ
ต้องปิดไปเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะไม่มีอะไรห้ามพวกนี้อยู่ครับ
อืมนะครับแล้วก็อย่างที่น้องเกียวซึ่งเป็นผู้ประสบภัยนะครับในคอนเสิร์ตบอกนะครับคือเป็นในฐานะที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ย เธอยืนยันนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยเขาถือว่าเท่แต่ในสายตาของเธอเนี่ย
โง่
สายตาของสาวๆ
ไม่เท่ด้วยโง่ด้วยนะครับอ่ะถึงตรงนี้แล้ว
อืม
คุณแจ็คกี้ก่อนเลยค่ะ สำนึกไหมรู้สึกสำนึกผิดไหมว่าสิ่งที่เราเองทำไปเนี่ยมันมันไม่มีใครก็ชอบเลยมีแต่คนก็สาปส่ง
ก็ไม่ได้ผิดตรงไหนนี่
อ๋อ
ก็ปกตินี่ คน
เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองรู้ตัวไหม
เอาคนไม่ชอบหน้ากันเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันไม่งั้นการพนันจะบังเกิดได้ไง
อ๋อเกี่ยวอะไรกันพนันนี่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะท่านคุณแมวเพชร
คือ
เออ
ของอย่างนี้ผมว่าถ้าเขาเป็นคนพูดรู้เรื่องก็คงไม่ตีกันนะฮะ
อ๋อมาทางคุณปีเตอร์อาจจะรู้เรื่องบ้างเพราะว่าผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพยายามจะเยียวยาที่พามาออกเนี่ยพยายามจะเยียวยานะครับคุณปีเตอร์ก็หวังว่าจะเข้าใจ
อืม อืม
รู้สึกไงฮะ
อ๋อก็ก็รุ่นพี่โง่ๆมันสอนผมมาผมก็ต้องโง่ๆตามรุ่นพี่อ่ะมันยาก
อ่าแล้วรุ่นพี่ให้ไปตายไปไหมฮะ
ชั่วโมงนั้นสบายอยู่แล้ว
อ๋อจะไปด้วย
ไป
ไม่มีความคิดเลยก็
โอ้
ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ก็ผมตีอยู่ไม่ต้องเดินมาหาผมนี่ก็ไปอยู่ที่ของพวกคุณ
อืมแล้วสาวๆเขาบอกไม่ได้เท่เลยนะตาเขาเลย
โอ้คุณบอบู
ครับ
เอางานตรงๆนะผู้หญิงตัวยุ
อ้าว
อายุ
ตัวยุเฮ้ยพี่ตีเลยหนูชอบคนตี
ไม่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงอีกแบบหนึ่งอันนี้อันนี้เขาเป็นคนดูธรรมดาอันนี้เขามีชาติตระกูลกว่า
อืม ก็ไม่ต้องดูถามผมถามเขาผมถาม
แก๊งแก๊งพี่เปล่า
ครับ
เขาคุณมาคุณมาดูอะไร
มาดูพี่ปู
ดูคอนเสิร์ตอ่าดูพี่ปู
อ้าวคุณดูคอนเสิร์ตคุณต้องดูผมตีสิ
อ๋อ
มัน
อ้าวก็
ก็
ลำบากหนู
จริงดิ
ดูคอนเสิร์ตไปไม่ต้องมาดู
ไง
เออเออเออ
เราตีกันเราก็จะตีของเรากันไป
เออ
คุณตีผม
คอนเสิร์ตพวกอยากดูก็ดู
จริงๆแล้ว มันก็
เออ
มันก็พูด
เออ
มันก็เกือบเกือบจะถูกเหมือนกันนะเออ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 
ก็ถูก ก็ถูกของเขา นะครับก็โอเคนะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับถึงจะสำนึกหรือไม่สำนึกก็ตามแต่แล้วกันวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะครับหัวโจกจากสองสถาบันนะครับคุณแมวเพชรวันนี้เป็นพิธีกรร่วมกับผมคุณเคียวนะฮะอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ท่านอาจารย์หยันนะครับวันนี้แหม
ครับ อาจารย์
มาให้ความรู้มากเลยนะฮะอาจารย์หยันเนี่ย
อาจารย์นั่งหอบเลยกี้อาจารย์ไปเต้นอาจารย์นั่งหอบเลยอ่า
ถ้าอาจารย์ไม่มานี่ ก็ประเทศชาติก็คงหาหาจุด
ถูกต้องขอบคุณอาจารย์มากเลย
ลงตัวไม่ได้นะครับวันนี้ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
จบแล้วใช่ไหม
โอ้อาจารย์
ไปทางนั้น จะทำอะไรไปไหนไปกันเตือนดา ยกแกเกิดมา เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน ร้องเป็นบทเพลงให้นึกถึงความหลัง จำได้ไหมในวัยมันมันเราเป็นอย่างไรบ้าง คุยกันทั้งคืนทั้งวันคุยกันไม่มีระอา